เอกุซ่าแกแม่ล่ะ
Discussion. All I know is I was made for this, paid for this, yeah, I slaved for this. Been down and I'ma get it.
ไอ้เต๋อ อ่าเดี๋ยวบอกว่าเราไปหน้าคุกดีกว่าไอ้บอสมันใกล้จะออกแล้วแหละเพราะมันติดแต่เมื่อคืนอ่ะ
หมอฉีดยาหน่อย
ครับลุงแม็ก
เฮ้ยนี่น้ำโป๊กเหรอ
ใช่ครับเพิ่งกลับมาจากทหารนะลุง
เอาเหรอไอ้ที่เอาไอ้แจ็คอะ ไอ้แจ็คขาย
ฮะ อะไรนะลุง
แป๊บหนึ่งนะ
โอเคครับ
ไอ้แจ็คอยู่ไหน
ผมกำลังไปดูหน้าคุกครับ
มามาตรงตู้ปะมาตรงหน้าโรงพยาบาลเด้เร็วๆเออ
ผมบอกพวก หน้าโรงพยาบาลใช่ไหม ครับโอเคครับ
แท่นหนึ่งนะครับ ให้เขาไปไหนวะ
ฉีดยาหน่อยเดเข็มเล็กใส่บินเลย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวผมพารุ่นน้องมาแป๊บหนึ่งใครรุ่นน้องไอ้แจ็ค
รุ่นน้องเหรอ
ลงมาดิ
ผมโอเคครับ
มาทำความพยายามรุ่นพี่ดิมันกำลังไปเกณฑ์ทหารแล้วมันจะได้จับใบแดงอันนี้ได้ใบแดงเลยเหรอ
ใช่ครับลุง
ลอง ลองให้ความรู้สึกวันนี้ตอนได้ใบแดงเป็นยังไง
ผมเหรอมัน
ใช่
เขตผม
อ่าหน้าคุกครับป้าเต๋ไอ้บอสกำลังจะออกจากคุกเมื่อวานมันยังเอ่ยไม่จบยังเอ่ยไม่หมดเวลา
มันจะมีทหารสามเหล่าลุงครบเลยบกอากาศเรือแต่ว่าทหารอากาศอะเขาสมัครเต็ม
อืม อ่า
ก็คือผมอะเป็นคนปทุมไงลุงแล้วผมอยู่
มันมันมีกี่ใบมันมีกี่ใบ
เอ่อสามร้อยเจ็ดสิบใบลุงเหลืออยู่สิบเก้าใบผมเป็นหนึ่งในสิบเก้าอ่ะ
สาม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมบอกเลย
เออแล้วเราเราอยากเราอยากโดนไหมตอนนั้นอะ
ใจผมใจหนึ่งก็เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้
ไปดูร้านรถไข่ในเน็ต
เออ
ครับ
เขาบอกว่าเจอชุดขาวแถวนั้น
แล้วตอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้แจ็คมันกำลังไปจับเนี่ย
เจอหนูนะ
ร้านไข่เนี่ยเบอร์หนึ่ง
อีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ย
แจ็คอยู่พื้นรู้สึกแจ็คอยู่ปทุมปะถ้า
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่อะไรมึงอยู่เขตอะไร
กรุงเทพเหรอ
อ่ะได้บอกเขตเลยเหรอ
อยู่แถวไหนนะ
ครับอยู่แถวทางฝั่งธนครับ
เออฝั่งธนอะ
ฝั่งธนส่วนใหญ่ทหารเรือจะเต็มครับแล้วก็จะมีทหารอากาศอะ
โอ้ยเท่เฮียแจ็คทหารอากาศขี่ขี่เฮลิคอปเตอร์เอ้ยทหารอากาศขี่ขี่เฮลิคอปเตอร์ปะ
โอ้โหไม่เอาผม ผมกลัวความสูง
ไม่ลุงคือถ้าเป็นทหารเกณฑ์ส่วนใหญ่ไม่ได้แบบขี่เครื่องบินเลยลุงมันจะเป็นแบบไปฝึกเหมือนทหารใหม่อ่ะแบบอยู่บนบกเลยแหละไม่ได้ไปหรอก
อืม เออ ไม่ถ้าถ้าเราอยู่นานๆเราอาจจะได้ขี่เฮลิคอปเตอร์ป่ะแจ็คเนี่ยเผื่อมึงความฝันมึงขี่เฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไปไปขี่ยานอวกาศ
ต้อง ถ้าขนาดนั้นมันต้องสมัครต่อลุงต้องแบบว่า
แจ็คสมัครเลย
มียศอะไรอย่างเงี้ย
เฮลิคอปเตอร์นะมึง โคตรเท่เลยนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นายทหาร มาจากกองร้อยอีซี่เอาไม่ใช่โทษที
และแล้วคนจับกี่ร้อยคนอ่ะได้ได้ใบที่สิบหกอ่ะ สิบสิบสิบหกคนอ่ะ
อ่าสิบเก้าครับสิบเก้ามัน
เออสิบเก้าอ่ะกี่ร้อยคนอ่ะที่ที่จับได้สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเอ็ดคนครับ
โอ้ยเฮีย เฮ้ยแต่ก็ไม่เยอะไม่ไม่ไม่เยอะนะใบแดงเยอะนะ
ใช่เยอะเยอะอยู่ลุงสิบเก้าใบอ่ะ
โอ้โหย
ก็ถือว่าเยอะนะ
แล้วแล้วไปแรกๆมันตรงไหนที่มันเหนื่อยสุด
ก็ก็จับได้ ก็การปรับตัวครับ เรื่องการปรับตัวนะ
อ่ะตรงไหนตรงไหนว่าสอนสอนแนะนำรุ่นน้องหน่อยเพราะรุ่นน้องมันจะโดนละ
เตรียมใจอย่างเดียวครับร่างกายถ้าเกิดว่าเราฟิตเราก็ไม่ต้องกลัวมันไม่ได้หนักอย่างที่คิดหรอก
อ่า
ไอ้เรื่องที่แบบว่าข่าวเฉาโชว์อะไรที่แบบว่าทำโทษทหารจนปางตายมันก็ไม่ได้มีครับลุง
อืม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 
อืมมัน
ผมมทบ ไม่ใช่ดีไม่ใช่
แจ็คอยากเป็นทหารอะไรอะ
อะ
ถ้าสมมุติเลือก
แจ็คอยากเป็นทหาร
ใครอยากเป็นครับ
ได้อะ
แจ็คอยากเป็น
ใครอยากเป็น
ถ้าเลือกได้ถ้าเลือกได้ถ้าเลือกได้
แจ็คแจ็คอยากเป็นทหารราบ
<laughs>
ทหารราบ
อยากแบบ
เพราะว่าผมมาผมมาเป็นทหารเรือ
อยากจะเป็นทหารทหารที่อยู่บ้านเฉยๆครับ
โอ้โหบ้าน
เอ้ยไงไปทำงานบ้านนายไง
บ้านนาย
อันนี้เขาคัดปะเขาคัดคนไปบ้านหรือว่าอะไรอ่ะ
คัดครับเขาแล้วแต่ผมอยู่กรุงเทพได้ไงลุง
เฮ้ยแจ็คหน้าตาหล่อไอ้แจ็คหล่อแจ็คมึงผ่านผ่านนายแน่นอน
ส่วนใหญ่ไอ้ค่ายทหารใหญ่ๆมันจะอยู่กรุงเทพอะลุงถ้าเกิดว่า
แล้วเขาคัดยังไงอ่ะเขาคัดยังไงถึงให้ไปบ้านนายอ่ะ
ความสามารถครับส่วนใหญ่จะเป็นคอมอะลุง
ความสามารถในการตัดหญ้าป่ะ
ใช่ เขาเรียกว่ากองพลฝูงฝูงบินต่ำอะไรเงี้ย
โอ้เท่สัสไอ้แจ็ค
โอ้โห
ตัดหญ้าไงมันมันอยู่ต่ำไง
เออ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 เข้าท่าว่ะ
มันเฮลิคอปเตอร์อะ
เข้าท่าว่ะ เออเออเออเฮลิคอปเตอร์ว่ะเฮลิคอปเตอร์ว่ะฝูงบินต่ำว่ะตัดหญ้าเออเออเออ
ไอ้เหี้ยนี่เพิ่งเรียกเพิ่งได้ยินไอ้เหี้ยคนจีนเลยสัตว์
แต่เขาเรียกกันนะลุง
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
กองกองพันฝูงบินต่ำ
ไอ้แจ็ค มึงได้แน่นอนกองกองวันผูกมิตรต่ำ
ที่ที่ผมไปมันมันมีนี่ด้วยรับสมัครคนที่แบบเลี้ยงควายเป็นเลี้ยงวัวเป็นเลี้ยงไก่เป็นอะไรมีหมดเลยลุงถ้าแบบว่าเราเป็นแบบมีความสามารถเขาก็จะใช้งานตามที่แบบว่าเราเป็นอะ
อ๋อ อืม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 อ
ไม่ได้แบบ บังคับขู่เข็นอะไรขนาดนั้น
ืม เนาะ เนี่ยแจ็คมึงมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่ใช่ปะ
ใช่ถ้าถ้าถ้าเป็นคอมส่วนใหญ่เขาจะให้ช่วยงานพวกแบบเอกสารเหมือนที่ผมทำอ่ะผมก็จะเป็นผมเป็นเสมียนมาก่อนนะ
อื
ผมก็ได้ทำงานพวกนี้มาด้วย
ม แจ็คมึงต้องโชว์
แล้วเข้าไปเราต้องทำหมันเข้าไปไหมครับ
อะไรนะครับ
เราต้องทำหมันเข้าไปไหม
<laughs> เพื่ออะไรอ่ะ
มึงจะทำฝันทำไมมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อาจจะได้แบบจะจะได้ไม่ต้องอาจจะได้ไม่จะได้ไม่ต้องเสร็จไวครับ เราต้องเตรียมความพร้อมไหม
เฮ้ยเขา เขาฉีดยาผมไม่รู้ว่ายาที่เขาฉีดให้อ่ะทำให้ไข่หดหรือเปล่านะแต่เขาเขาลือกันว่าอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ โอ้โห
ไปดีกว่าไอสัตว์ไปเลยแจ็ค
<laughs> เจอกันครับลุง
ถ้าเออมีครับที่ทวิตมีครับ
เออลืมน้ำมันเลยเฮียเติมปั๊มหน้า ขอบคุณ ที เอ็น Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมไม่ได้ยินอะไรเลยตอนนี้หูผมไปแล้ว เฮียโคตรดังเลยพรุ่งนี้ให้เยกเอาออกเถอะไอสัตว์รำคาญ เหี้ยซีวิกกูยังไม่เสียงดังขนาดนี้เลยสัตว์ พวกซูเปอร์คาร์คงเสียงดังแบบนี้แหละมั้งไอ้เหี้ยเวลาเหยียบทีอะ พวก จี ที อาร์ อะไรประมาณเนี้ย อ๋อคือไอ้เหี้ยรำคาญแม่งเสียเปรียบนะเว้ยใส่ไปมันไม่ได้มีความเท่อะไรเลยนะ คือเวลาหนีตำรวจอะผมควรได้หนีต้องนานและไอ้เหี้ยตำรวจมันตามเสียงรถได้
ไม่มีสิทธิ์ห่อเลยอ่ะ
ห่อไหมตอนนี้มันห่อไม่ได้เนี่ย
มันฉลาดไงพี่มันให้คนเข้ามาดูคนหนึ่งตำรวจไม่พอมันก็เข้ามาหมด
ตำรวจหกคน
แค่นั้นแหละเข้ามาตี
แล้วตำรวจหกคน
ยื้ออีกแล้ว
เออเหี้ยตำรวจหกคนไอ้สัตว์อย่างเหี้ยเลยเหี้ย
ตำรวจหกคนด้วยนะ
ยื้อแล้วเดี๋ยวบอกมามามาอวดอย่างเงี้ยว่าเอ้ยผมตีกับจันทร์อังคารเป็นเดือนเนี่ย
อะไรดี คุณเอาไงครับ
ซัดกับแม่งรอบหนึ่งก็ได้ไอ้เหี้ย เอาเลยไหม
เอาก็ต้อง เอาเลยก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับลุง
ทำอะไรไม่ได้จริงๆทำอะไรไม่ได้
มันก็ไม่น่าพกอะไรมากมายอ่ะในตัว
เปิดเลยดีกว่า
เป็นดึงอาวุธมาจากเลเบลหรือยัง ทำงี้ดีกว่า
ไปเดี๋ยวไป
มีมี
วิ่งเลยเหรอไป
ไอ้แจ็คอะ
มันเดินสายย่อนะครับ
อ่ะย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ
จะย่อแม่งเลย
ย่อย่อย่อลาเป็นสายย่อ อ่ะย่อย่อย่อ
ไปเอามันไป
ไปไป
มือปืนมีนาย
เอกุซ่าแกแม่ล่ะ เฮ้ยมันนี่มันลอยได้ไงอ่ะเฮ้ยลอยได้ไงเนี่ยนะลอยไปไหนเนี่ย ฮะ
ย่อย่อเก่งกับมึงอะฮะ
เอ้ย
ฮะไอ้
ห้าหมัด
ไปขยะคนมึงไงไอ้เหี้ย จอก
โอ้โหลุงทุกคนดีต่อยไม่ตาย
อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงมา
คนหนึ่งหลังเข้า
สวยสวยสวย
นับนับ แทงมาเลย
ยิงให้แล้วยิงให้อยู่
ปนเด้ปนเด้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตำรวจเจ็ดไอ้สัตว์
เอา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  สวยสวยสวยยิงให้อยู่
ถอยไป เอาให้มาดีตายสัตว์ เชี่ยไปเกตโคตรเยอะเลยพวกมันแม่งเยอะมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้สัตว์แม่งเยอะจัดเลยนะ
ไม้สองซีวีขาวข้างหลัง
โอเค
เยอะนะไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะ
สนับสองคนก็ไหวมั้ง
โดนตีฟรีไม่ไหว
สวย
บนเด้ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งข้างหน้ามึงอะ เอาดิปากฉลาม เชื่ออย่างเยอะไอสัตว์เยอะแบบเยอะจัดเลย หมอฉีดยาหน่อย ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย หมอฉีดยาหน่อย เหี้ยผู้หญิงด้วยสัตว์ เชี่ยมิดหลอดอ่ะ ไปฉีดยาอะไรพร้อม ตำรวจแปดไอ้ตำรวจเจ็ดอ่ะไอ้เหี้ย เสียดายว่ะ
ชุบดำเลยครับคุณหมอ
อยู่นะครับ เรื่องอะไรครับ
ฉีดยาไหมครับ
มาเรื่องอะไรครับ
เฮ้ยเวลานี้ตำรวจต้องต้องอยู่เกินแปดนะไอ้เหี้ยทำไมตำรวจ
เวลานี้เหลือน้อยจังวะ
ไอ้แจ็ค
ครับผม
ไอ้แจ็คไอ้นี่แก๊งดีจีหรือแก๊งตลาดนัดวะสมาคมสมาคมพ่อค้าแม่ค้าประจำตลาดนัดประเทศไทย
อะไรนะครับ
ที่ไหนมีตลาดเราไปที่นั่นเพราะเรานัดกันไว้
คนคนจริงคนจริง
สมเพศ
ตอนที่ไปตีประธาน
มึงไม่สมเพศเตือนกันบ้างเหรอวะมึงเข้าเวลาเนี้ยฮะ
เออ มันเหนื่อยแน่นอน
เนี่ยมึงตื่นมาปั๊บกูดิเนี่ยมึงตื่นมาดิมึงตื่นมาเร็วตื่นมาเร็ว
พวกวันนาบีแต่อยากบอลทูบีอะไรอย่างเงี้ย
มึงมึงมึงโมนิ้วตีนกูอ่ะเดี๋ยวกูจะให้มึงลุกขึ้นมาพูดเร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็วมึงอ่ะ เร็วเร็ว
คุณหมอค้างดำอีกหนึ่ง
หมอ
ในซอกรถ
ชุบแจ้งคารก่อนเลยครับหมอ
ตำรวจไปไหนกันน่ะ
ไหนครับมองไม่เห็น
ถอยคนได้ไหมตำรวจ
ไอโจดิ้นนี้โจ
มันเหลืออีกสักหนึ่งคน
สมเพศจริง
แยกแยกศพให้หน่อยนะครับ
แยกแล้วแยกแล้วแยกแล้ว
ๆ
พี่เต้
มามีมีมี
เด้งศพหนะครับเด้งศพหน่อย
หมอหมอหมอนี่หมอคนนี้ หมอหมอเอาชุบชุบนี่ก่อน
Yeah, yeah, I've been running and running to keep it a hundred. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed.